อ้าวมาดูกันนะครับชาวราศีพฤษภนะการทำนายครั้งนี้ก็คือ สิบห้า มีนาจนถึง สิบสี่ เมษายนนะครับอ่ะมาดูคนโสดกันก่อนนะครับชาวราศีพฤษภที่โสดเนี่ยเขาบอกโอ้โหรอแล้วรอเล่านะครับไอ้คนที่เขาชอบเราเนี่ยเขาก็ไขว่คว้าหาเราเหมือนกันนะแต่ว่ามันยังไม่ปะกันแหมนะครับอ่ะนะเดือนนี้เนี่ยนะมันถามว่ามันมีโอกาสไหมถ้าคุณเนี่ยเริ่มต้นที่แบบว่าจะเปิดนะเปิดเบิกฤกษ์ก่อนนะครับแหมชอบคงชอบใครเนี่ยก็นะดอกมงดอกไม้นี่อย่าให้พร่องอย่าให้ขาดนะครับนะมันก็มีโอกาสที่เราจะนะเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มสานสัมพันธ์ที่ดีเออว่ากันอย่างนั้นนะครับนะเห็นไหมคุณลุงคุณยายมาเขาบอกว่าและยิ่งถ้าคุณเนี่ยเข้าทางผู้ใหญ่ด้วยนะแหม ไปได้เร็วเลยนะครับนะไอ้รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอคราวนี้ก็ไม่รอบางคนบอกแหมรอไปก่อนได้ไหมจารย์นะไม่ค่อยชอบผู้ใหญ่นะ ไม่ค่อยชอบแบบว่าต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะก็ได้เหมือนกันแต่ก็ช้าหน่อยนะช้าหน่อยนะดวงชะตาก็จะช้าหน่อยอ่ะมาดูคนที่มีแฟนมีคู่บ้างนะครับเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่เหนื่อยหน่อยนะครับสิบห้ามีนาจนถึงสิบสี่เมษายนเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะมันจะมีแต่เรื่องของความแบบแหม เจ็บช้ำน้ำใจนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะอย่าลืมนะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีที่เราเคยมีให้กันเนี่ยนะก็อย่าอย่าอย่าละเลยนะครับบางทีบางคนเนี่ยแหมมันพอมัน อยู่กันไปนานๆคบกันไปนานๆก็มักจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยนะเพราะว่าอะไรนะมันมีอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเข้ามา คอยทำให้เราเนี่ยมันเกิดปัญหาแล้วก็ประเด็นก็คือบางทีเนี่ยนะ ไอคนที่ไม่หวังดีกับเราเนี่ยมันก็จะเสี้ยมให้เราเนี่ยมีปัญหานะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยนะหยุมหยิมไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยนะมั่นใจในเรื่องของความรักของเราแล้วก็เต็มที่นะครับเต็มที่กับมันนะครับนะอ่ะความสัมพันธ์ก็จะได้ดีได้ลงตัวนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะ